สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกยี่โถสีขาว สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักกันเลย นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 45 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะคะให้เป็นเกสรนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานเส้นที่4นะคะเราจะนับมา4ช่องนะ1 2 3แล้วก็4นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลยนะ นี่นะจะชน1รอบพอดีเสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะช่องที่4ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่างจับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนขยับมาตรงปลายแล้วก็สอดเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะให้ริบบิ้นออกมาด้านบนนะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะนี่นะลีก็จะจับให้มองเห็นชัดๆนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแบบนี้นะอ้อมมาในลักษณะนี้นะคะอ้อมมาหลังกลีบถัดมาฝั่งด้านขวานะอ้อมมาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบถัดมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะนี่นะคะอ้อมมาแบบนี้นะ อ้อมมาอีกกลีบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง เสียบลงไปหลังกลีบถัดมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะนี่นะ ต่อเลย นี่นะคะดูความสวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะนี่นะคะ แบบนี้นะทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกยี่โถสีขาวสวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ